สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเรียบร้อยดีครับพี่น้องนะครับเนาะเสร็จเรียบร้อยดีนะครับพี่น้อง อ่าช่างกระจกก็ทำเสร็จแล้วนะครับนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบห้องนะครับพี่น้องรอบห้องนะฮะรอบห้องนะครับนี่ก็น้องซีโน่นั่งอยู่นะครับ บรรยากาศรอบห้องครับพี่น้องรอบห้อง นะครับเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับพี่น้อง นี่ครับปูซีโทนะครับพี่น้องยาปทุมมาเฮานะครับ อ่ะ บอลนิพามาชมรอบนอกครับพี่น้องนะครับ อ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่คือภายนอกนะครับพี่น้อง นี่คือภายนอกนะครับเนาะเวลาลูกค้านะครับเนาะมาซื้อร้าน อ่ามาซื้อของร้านบ่าวนิลนะครับ <laughs> มาซื้อร้านซื้อของนะครับเนาะก็นี่คือเปิดได้ครับพี่น้อง อ่าเป็นบานที่ที่เลื่อนได้ครับพี่น้องเลื่อนได้ทั้งสองทางนะครับ เลื่อนได้เพิ่นล็อกไว้นะครับพี่น้องนะครับ บึ๊บกึ๊บนะครับพี่น้อง นี่ครับ ประตูเข้ากับเรียบร้อยครับประตูประตูนะครับเรียบร้อยดีนะครับพี่น้อง สุดออกเลยนะครับ อ่านี่ครับ มานี่ก็ทอทัดหน่อยในเห็นเด็กหน่อยเบิ้งนะครับพี่น้อง นะครับ ไปเลยครับพี่น้องงามบ่ <laughs> งามบ่พี่น้องนะครับ รอแต่ ติดแอร์นะครับพี่น้องบัดนี้รอแต่ติดแอร์นะครับ มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นประมาณ อ่าพุ่นละเที่ยงเที่ยงพุ่นละสายๆหน่อยนะครับสร้างไปจังสิมาติดแอร์ให้นะครับพี่น้อง อ่ะ มานิ่งกับขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะที่เขามารับชมรับฟังนะครับเนาะอ่ะครับบุญรับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเนาะมารับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็ฝากลูกค้านะครับเด้อนะครับเนาะฝากลูกค้านะครับเนาะมาอุดหนุนร้านค้าบ่าวนิลนะครับเนาะราคาเป็นกันเองพี่น้องนะครับของก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่หลายปานใดนะครับ บ่หลายปานใดนะครับเนาะ อ่าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสะดวกนะครับเนาะมาอุดหนุน ร้านค้าบ่าวนิลลงพุงได้นะครับเนาะอ่ะคลิปนี้บ่าวนิลลงพุงขอลาไปสนิทสวัสดีครับ